สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่านนะครับในช่อง YouTube นะครับ กับ Vulcan Mechanic ก็คือช่าง Vulcan นะครับ ช่างบ้านๆ <coughs> วันนี้มา แนะนำกันนะครับ ระหว่าง อันนี้คือชุดฝา rocker arm ของ Vulcan 1500นะครับ อันนี้จะเป็นตัวคาบูเดียวหรือประมาณปี 9597 ขึ้นไปนะครับ อาการที่มา รถไม่ติดมานะครับ แล้วก็ผ่านมาหลายช่างนะครับ หลายมือละก็ ด้วยปัญหาหลายๆอาการด้วยครับ แล้วก็ช่างแต่ละที่เนี่ย ก็อาจจะไม่ได้ ชำนาญ โดยตรงกับรุ่นนี้นะครับ ผมเองก็ไม่ได้เป็นช่างที่ จบมาโดยตรงในการซ่อมรถ พวกนี้นะครับ แต่ว่า ผมใช้รถพวกนี้ ผมขับขี่รถพวกนี้มา แล้วก็สมัยก่อนผมก็เอาเข้าอู่เหมือนกัน แต่เพียงแต่ว่า เราเอาเข้าอู่มากๆจนโอ้โหไม่ไหว สมัยก่อนเนี่ยหาช่างดีๆยาก หาอะไหล่ ยากแพงนะครับ การสั่งซื้อ จากเมืองนอกเมืองนาเนี่ยยากมากลำบากมากๆนะครับ แล้วก็มีราคาแพง ถ้าเราจะสั่งผ่านร้านใหญ่ๆในกรุงเทพสมัยก่อนนะครับ ก็มีร้านอะไรแดงๆนั่นนะโอ้โห สู้ราคาไม่ไหวจริงๆครับแต่สมัยนั้นนะอะไรก็แพงครับ เพราะมันของมันหายากนะฮะเขาก็อุตส่าห์ติดต่อให้ จะสั่งซื้อให้แพงหน่อย แต่ว่ามันสู้ไม่ไหวกันจริงๆ ก็จำเป็นที่จะต้องเอาเข้าอู่หาช่างบ้านๆแล้วเราก็ไปนั่งเฝ้านั่งดูจนเป็นนะฮะก็เลยเอามาซ่อมเอง ซ่อมเองจนเป็นนี่แหละนะครับ ผมทำแต่ Vulcan อย่างเดียวนะครับ มุมานะเอาอย่างเดียวก็คือเท่ากับว่า ค่อนข้างจะรู้ทะลุปูโป่งของระบบกลไกของเขา นะครับ ผมจะถนัดที่สุดก็400 800นะครับ แล้วก็900 ตัว 1,500เนี่ย เป็นอะไรที่ซับซ้อนมากขึ้นนะครับอ่ะเอาเป็นว่า ความแตกต่างระหว่างฝา ตัวคาบูเดียวนะเอาอธิบายง่ายๆนะครับ ไม่ต้องพูดถึงปีเอาตัวคาบูเดียวกับตัวคาบูคู่ อันนี้คือฝาคาบูเดียวนะครับ เป็นฝา rocker arm ของคาบูเดียว อันนี้เป็นฝา rocker arm ของคาบูคู่ นะครับ ข้อแตกต่างมันเห็นได้ชัดเลย เราสังเกตจาก บริเวณนี้ นะครับ คาบูเดียวเนี่ยเขาจะมีฝาปิด ทึบทั้งหมด แต่ถ้าเป็นรุ่นคาบูคู่เขาจะมีฝาแค่นี้ ก็คือแค่ตัวนี้เลย นะครับ ก็ปิดแค่นี้ ปิดแค่นี้ แต่ตัวนี้เป็นฝาใหญ่ นะครับ เป็นฝาใหญ่เลย เป็นฝา ใหญ่เลย อันนี้ก็จะเป็นฝาตัวนี้ตัวเล็กปิดมาแล้วก็จะมี ฝาหลอก นะครับสองข้าง โอเค อันนี้ คันนี้ก็มา ด้วยอาการของวาล์ว นะครับเป็นไฮดรอลิกวาล์ว ตัวนี้ ซึ่ง มันอาจจะเสียมันอาจจะรั่วนะครับ บางตัวก็ยังแข็งอยู่คือตัวนี้ต้องแข็งนะครับต้องกดไม่ลง แต่ถ้ากดลงอ่ะมันจะใช้ไม่ได้ นะครับมันจะใช้ไม่ได้ ตัวนี้แข็งอยู่ สองตัวรอดไป ผมถอดมาเช็คแล้วล่ะนะครับตัวนี้จะใช้ไม่ได้แล้วก็ มันมีวิธีอัดน้ำมันนะครับแต่ที่ใช้ไม่ได้ก็คือบางทีเราอัดน้ำมันเข้าไปแล้วมันก็ไม่อยู่ก็คือซีลทั้งหลายแหล่ในการผลิตประกอบมาเป็นตัวเนี้ยมันเสียแล้วนะครับ แล้วก็มีการเจียมานะครับมีการเจียหัวมาอันนี้เจียเนี่ยทิ้งไปหมดละ นะครับ มันจะต้องเป็นแบบนี้คือช่างเขาเจียมาก็เพราะว่าอาจจะเข้าใจว่า วาล์วรถพวกนี้มันจะต้องมีระยะ clearance ก็คือ 0.02 นะครับของ feeler gauge เวลาเราตั้งวาล์วอะครับ เหมือนทั่วๆไปแต่ว่าอันนี้มันเป็นไฮดรอลิก วาล์วซึ่ง มันจะกดอยู่ตลอดเวลาครับคือมันจะยันอยู่ตลอดเวลา แต่ไม่ใช่ว่าวาล์วยันวาล์วรั่วนะ ก็คือมันจะติดอยู่กับ rocker arm นะครับตัวเนี้ยรูเนี่ย นะครับอันนี้มันจะอยู่มันก็จะเข้าไปอยู่ในนี้ นะครับอยู่ในสุดเลยแล้วก็แตะอยู่กับ สปริงวาล์วนะหมวกวาล์วนะคือกดวาล์วให้เปิดให้เปิด นะครับ อันนี้พอเขาตั้งแล้วมันไม่มีระยะ clearance เลยคือปกติแล้วรถทั่วไปเนี่ยเราจะตั้งวาล์วอย่างรถเล็กหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะต้องมีช่องที่เราจะขยับได้กิ๊ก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 นิดนึง นะครับ 0.02 0.04 ประมาณนี้นะครับแต่ว่า ไอ้ตัวเนี้ยมันจะไม่ขยับเลยนะฮะ เราจะไม่รู้เลยเราจะไม่ขยับเลยคือเวลาเราจะเช็คเราก็จะต้องกดอย่างนี้ใช่ไหมฮะ แต่เนี้ยมันจะไม่ได้เลยนะครับมันจะไม่กดมันจะไม่อะไรทั้งนั้นนะครับ มันจะแตะไว้เฉยๆนะครับถึงเวลาทำงานมันก็จะไปกด วาล์วขึ้นมาเองอันนี้ถ้าลักษณะสปริงของรุ่นนี้สปริงเขาค่อนข้างหนาใหญ่แล้วก็จะมี2ชั้น ก็หมายความว่าค่อนข้างแข็ง นะครับใช้เครื่องมือกดออกธรรมดานี่ไม่ได้ต้องใช้ C clamp นะครับ ถอดออก นะ มันแข็งมากเพราะฉะนั้น ถ้าจะยันเนี่ย ยันนี่ไม่ได้หรือ มันกดจนวาล์วเปิดตลอดเวลานี่ค่อนข้างจะยากอยู่ก็เอาเป็นว่าก็คือ อันนี้ ก็ต้องมาแก้ไข มี ชุดใหม่มาแล้วนะครับ แล้วก็ อันนี้ ช่างเขาก็ใส่ประเก็น ฝาตรงนี้มาฝั่งนี้มา ตรงนี้ต้องไม่ใส่ประเก็นนะครับอันนี้คือเหล็กกับเหล็กเลย นะครับจะมีประเก็นก็คือตัวนี้นะครับกับฝาเท่านั้นเอง นะครับแล้วก็ ช่องสองช่องนี้ เขาไม่มีอะไรมาเลย นะครับซึ่งจริงๆมันจะต้องมี ตัวกรองครับแบบนี้ แบบทองเหลือง เป็นแบบลูกทรายครับเป็นแบบลูกทรายแต่อันนี้จะเป็นทองเหลือง แล้วก็จะมีสปริงกดไว้แบบนี้ นะครับ ช่องนี้ก็คือ ช่องของน้ำมันเครื่องที่จะปั๊มขึ้นมาเข้ามาในช่องนี้ นะฮะ เข้ามา ก็จะมาฉีดออกรูนี้ นะครับอันนี้ฝามันปิดอยู่เนี่ยมันก็จะมีค่อนข้างจะมี ช่องที่ บังคับแล้วก็จะมีแรงดัน นะครับ น้ำมันก็จะไหลลงรูนี้ครับสองรูโดยผ่านกรองตัวเล็กๆนะครับแล้วก็วิ่งเข้าไปที่ ก้านของ rocker arm วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปนะครับวิ่งเข้าไป ด้วยแรงดันของปั๊มน้ำมันนะครับ แล้วก็จะมาฉีดพุ่งออก ที่รูนี้รูเล็กๆอันนี้เดี๋ยวผมก็จะต้องมาเป่ามาอะไรให้หมดนะครับ มาเป่าให้โล่งมันจะต้องมาฉีดออกรูนี้ นะครับรูเล็กๆนี่ฉีดเพื่อจะมาหล่อลื่นให้กับ หน้าสัมผัสของ กระเดื่องวาล์วนะครับ กระเดื่องวาล์วหรือ rocker arm เนี่ยครับ สัมผัสอยู่กับลูกเบี้ยวแคมลูกเบี้ยว ถ้าไม่มีน้ำมันฉีดออกมาตรงนี้นะครับหรือถ้าเกิดกรองมันตันหรือ ถ้ากรองมันตันเนี่ยมันน้ำมันมันเข้าไม่ได้น้ำมันไม่ฉีด แคมไปหมดครับสึกไอ้ตัวนี้สึกแต่อันนี้ดีครับอันนี้ดี ร่องรอยของการทำงานเนี่ยสวยยังสวยอยู่ก็หมายความว่าน้ำมันเครื่องเขาเดินดีที่เดินดีเพราะว่ามันไม่มีกรองครับ มันมาโล่งๆเลย มันไปแรงแน่นะครับก็ข้อดีก็คือมัน น้ำมันมันไปได้สะดวกแต่ข้อเสียคือถ้าในน้ำมันมันมี ผงเหล็กที่มันเกิดจากการสึกหรอนะครับวิ่งเข้ามาด้วยผสมปนเปเข้ามาด้วยแล้ว ลูกเบี้ยวที่มันหมุนด้วยความเร็วเป็นพันรอบต่อนาทีเนี่ย มันเสียดสีกันมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับอันนี้คือจุดสำคัญ นะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะต้องล้างทำความสะอาดตัดประเก็น2ตัว แล้วก็ถอดล้างเป่าทั้งหมด ให้โล่งให้ มั่นใจว่า ทางเดินน้ำมันโล่งแล้วดีแล้ว นะครับก็จะประกอบต่อไป นะครับ ก็เป็น ระบบกลไกของวาล์วของ ตัว vulcan 1500 เหมือนกันทั้งสองรุ่นนะครับ ทั้งคาบูคู่และคาบูเดี่ยว นะครับ การทำงานหลักการทำงานเหมือนกันหมดเพียงแต่ว่ารูปลักษณ์เขาจะไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง นะครับ ก็ ตัวเครื่องยนต์ อันนี้คาบูเดี่ยวอันนี้คือ ตัว 88 นะครับ 1500 88 ตัวคาบูคู่ แต่ว่าก็แปลงมาใส่คาบูเดี่ยว อันนี้คือเครื่องนี้ครับที่เปิดฝาอยู่ อันนี้คือเครื่องตัวนี้ นะครับ4เกียร์ อันนี้ตัวแรก4เกียร์ตัวแรก อันนี้ก็4เกียร์อยู่นะครับ แต่ถ้าเป็น5เกียร์เนี่ยเขาจะมีตัวนี้ก็จะยื่นออกมาอีก ก็เขาจะมี บ้านเราเลยมัดข้าวต้มมีมัดข้าวต้ม2ตัว นะครับ ล้อแม่เหล็กเขายาวประมาณนี้ ใหญ่มากใหญ่มากถ้าตัว5เกียร์นะครับ อันนี้ตัว4เกียร์ ก็จะเป็น body นี้นะครับ อันนี้ ปี 88 ก็จะเป็น custom ล้อแม็ก นะครับ อันนี้4เกียร์คาบูเดี่ยวก็จะเป็นทรงคลาสสิก นะครับ เป็นล้อซี่ลวดคลาสสิก โอเคครับผม เดี๋ยวทั้งหมดทั้งมวลคันนี้ก็ ไฟครับอันดับแรกโดนไฟก่อนระบบไฟนี่ฮะ ยังรื้อกองไว้อยู่ เดี๋ยวผมรอของครับเดี๋ยวเลยต้องพักหยุดงานไว้ก่อนเดี๋ยวก็เลยระหว่างนั้นแล้วก็มาทำอันนี้ก็เดี๋ยว ล้างอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยใส่อุปกรณ์ให้ครบแล้วก็ ยกขึ้นแล้วครับประกอบแล้วก็ยกขึ้น แล้วก็ทดสอบการสตาร์ท ว่า ไฟมาไหมอะไรมาไหมดีไหม mark เมิร์กตรงไหม ถ้าทุกอย่างดีแล้วมันต้องติด โอเคครับผม เดี๋ยวรับชมกันต่อไปในคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ